ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหัวปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 29 ธันวาคม 2564 ก็ถือว่าใกล้จะ สิ้นปีเต็มทีแล้วนะครับนะก็ถือว่าจะใกล้ปีใหม่จะเข้าสู่ปี 2565 นะครับนะ ในโอกาสปีใหม่นี้นะครับผมก็ขออำนวยพร ปีใหม่ให้กับทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังคลิปของผมที่เป็น FC ที่เป็นสมาชิกแล้วก็ ทุกท่านนะครับนะที่ได้เคยมีโอกาส <coughs> ในการเข้ามาฟังคลิปหรือว่าเป็นสมาชิกผม อะไรก็ตามแต่นะครับนะก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ในทุกๆเรื่องนะครับนะคิดสิ่งใด ต้องการสิ่งใดก็ขอให้ตั้งใจทำนะครับนะเมื่อท่านตั้งใจทำแล้วความสำเร็จต่างๆก็จะตามมาเองนะครับนะก็ขอให้ปีใหม่ 2565 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับนะใครที่มีความรักอยู่ก็ขอให้ความรักเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปรักกันมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะใครที่ <coughs> กำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับนะก็ขอให้มีความขยันตั้งใจก็ จะทำให้มี ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่คิดปรารถนา มาโดยเร็วนะครับนะก็ถือว่าเป็นพรปีใหม่แบบสดๆนะแบบด้วยความจริงใจนะครับนะไม่มีการสคริปต์กันแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะครับนะที่จะให้พรใครแล้วจะได้ดังตามที่ให้นะครับนะก็จะต้องมีความขยันอดทนนะครับนะในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าในการทำกิจการสิ่งใดก็ตามแต่นะครับนะก็ขอให้มีความตั้งใจเป็นหลักครับนะถ้าเราตั้งใจเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ได้ตลอดนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งใจมีปัญหานิดเดียวเราก็หนีแล้วเราก็ทิ้งแล้วอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จยากนะครับนะก็ถือว่าเป็นข้อคิดสำหรับ ท่านที่จะ นำไป ครองตนนะเขาเรียกว่าครองตนนะครับนะในการใช้ชีวิตให้มีความสุขในปี 2565 นะครับส่วนตัวผมเองก็ ในช่วงปีใหม่นี้ก็ยังคงทำงานหนักแล้วก็ภาคมวยให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับนะวันที่ 1 วันที่ 2 นะครับนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วันนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับนะก็ยังคง <coughs> ทำงานให้กับสมาชิกวิเคราะห์มวยให้กับสมาชิกอยู่ตลอดเวลานะครับนะก็ภาคมวยให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าชีวิตผมนั้นห้ามป่วยห้ามตายห้ามสายห้ามลา <coughs> ก็ <coughs> สมาชิกก็รอความหวังอยู่นะครับนะก็อยากจะฟังผมทำงานให้นะครับ <coughs> สำหรับท่านใดที่ เข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัพลงให้เรื่อยๆนะครับนะผมจะอัพลงให้เรื่อยๆนะครับนะสำหรับปีหน้านี่ก็มีแผนงานที่จะลงให้เยอะเลยนะครับนะคลิปลงให้เยอะเลยนะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยก็มวยหูเดือนละ 1,000 บาทรายเสียงเดือนละ400 บาทแล้วก็รายเสียง VIP นะครับรายเสียง VIP นี่ก็คือจะวิเคราะห์มวยให้ลุ้นกันทุกวันนะครับนะต่อไปมวยชกกันทุกวันแล้วก็ ลุ้นกันทุกวันมีตัวเล่นให้ลุ้นกันทุกวันในกลุ่มพักยกนะครับนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มมวยหูสู้พักยกนะครับนะ700 บาททำงานให้ทั้งเดือนนะครับแล้วก็ภาคให้4ช่องด้วยนะครับนะภาคพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับสมาชิกรายเสียง VIP เดือนละ700 บาทนะครับนะก็ มวย <coughs> ก็ผมก็ยังขอยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าการวิเคราะห์วิจารณ์มวยของผมนั้นก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ข้อมูลที่นำเสนอให้จะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับสามารถมี หลักฐานอ้างอิงได้นะครับนะเป็นการวิเคราะห์แบบจริงจังนะครับผมไม่มีการวิเคราะห์แบบเล่นๆนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยจะผิดมวยจะถูกแบบไหนอย่างไรก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ขอยืนยันกับทุกท่านว่าผมตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่เต็มความสามารถนะครับนะผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับนะเป็นเรื่องจริง เป็นสัจธรรมก็ได้นะครับนะเป็นสัจธรรมเรื่องจริงที่ มีใครคนใดคนหนึ่ง ให้ส่งมาให้ผมนะครับบอกว่าการวิเคราะห์มวยของผมนั้นทำดีแล้วนะครับนะส่วนผลการแข่งขันผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะก็ถือว่าให้กำลังใจผมมานะครับ สำหรับผลงานการชี้ตัวเล่นก่อนชกของช่อง7สัปดาห์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ชนะ3แล้วก็แพ้1ก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานนะครับนะชนะ 3-1 ผมเองก็ไม่ได้โบนัสนะครับนะไม่ได้โบนัสจากผู้ที่สนับสนุนผู้ที่ให้กำลังใจผมอยู่ตลอดนะครับนะแต่ก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานเพราะว่าผิดไม่เกิน1นะครับนะเป็นการชี้ตัวเล่นก่อนชกของช่อง7ก็ถือว่าสอบผ่านไปนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจ ที่ให้กันมาโดยตลอดนะครับนะให้กันเสมอมาเลยสำหรับปีหน้านี่ก็ยังคงให้ผมเหมือนเดิมนะครับนะตลอดทั้งปีครับนะถ้าชนะ 4-0 ไม่ว่าช่องใดก็ตามก็จะได้รับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับนะก็ ยืนยันมาตลอดนะครับนะกำลังใจผมนี่เขายืนยันมาตลอดที่ผม ขึ้นคลิป YouTube นะครับนะบอกว่าให้บอกได้เลยครับว่าพร้อมที่จะให้โบนัสถ้าเกิดว่า สามารถที่จะเล่นก่อนชกหลังช่างชนะ 4-0 นะครับเพราะว่าชนะ 4-0 นี่ไม่มีใครสู้ได้แล้วนั่นเองนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่ มวย อาทิตย์นี้นะครับนะวันอาทิตย์นี้ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม 2565 นะครับนะก็ถือว่าเป็นการ ชกกันนัดแรกของปีใหม่ของช่อง 7 เลยนะครับคู่ที่ 1 ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชาลีห้างทองเมนด้านะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด 123 ปอนด์ สำหรับทางด้านของเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือมือบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยก็ถือว่าครบเครื่องนะถือว่าเป็นมวยคนจัดด้วยนะครับนะซ้อมเพชรเกียรติเพชรนะครับนะก็แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ถือว่าออกได้ดีมาต่อยแม่นศอกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ถือว่าพอใช้ได้นะยังไม่เก่งมากครับในเรื่องของเหลี่ยมตัว เดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่สู้คนไหนก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวาหน้ายัดไส้ดันแทงก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเนี่ยประโยชน์กับสมองบอดี้หัวจิตไปก็ถือว่า100%สำหรับทางด้านของข้อมูลทางด้านเทคนิคครับทางด้านของเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรก็เป็น นักมวยจากจังหวัดมหาสารคามนะครับนะก็เคยมาชกที่ช่อง 7 เอาไว้แล้วด้วยนะครับนะ วันนั้นนี่ก็ชนะคะแนนที่ช่อง 7 ไปนะครับนะ การชกครั้งล่าสุดของทางด้านเพชรวิเศษในชกที่พิกัด 117 ปอนด์เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 64 นะครับนะ ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 10 ครั้งได้เคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก 2 ครั้งนะครับนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชาลีห้างทองเมนด้านี่ก็ เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกแต่ว่ารับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชนได้ตลอดเกมนะครับประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีหมัด ต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ จะออกอาวุธว่องไวนะแต่ว่าเหลี่ยมตัวนี่จะเป็นรองครับนะหัวจิตหัวใจนี่ก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับนะฟอร์มสดมากๆครับนะเป็นมวยที่ฟอร์มสดมากๆชนะในเวทีเมืองกรุงมาแล้วถึง 7-8 ไฟต์แล้วก็ ใน 7-8 ไฟต์นี่ก็ชนะน็อกถึง 4 ไฟต์เลยนะครับนะเพราะว่าเวลาเดินประกบในนี่เดินติดตัวตลอดเลยนะเป็นมวยที่ขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมนะครับนะเป็นมวยที่ ไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้นะครับเวลาประกบในนะตั้งแขนยัดโดนแทงเข้าไปดันแทงเข้าไปก็ถือว่าเหมือนกับว่าวิ่งเข้าใส่อะนะวิ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปนะ เข่าในนี่ยัดไส้นี่ก็ถือว่าเจ็บจริงเลยนะครับนะก็มีหมัดมีศอกออกส่วนได้ครับ ในปัจจุบันสมองมวยดีหัวจิตก็ถือว่า 100% หัวจิตได้ดีกว่านะครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของชาลีห้างทองเมนด้าในปัจจุบันอายุ 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับจากนราธิวาสชกครั้งล่าสุดก็ 13 พฤศจิกายน 64 ปัจจุบันพิกัด 123 ปอนด์นะครับนำเป็นพิกัดน้ำหนักนี่จะชก 122 ถึง 123 ปอนด์มาตลอดนะครับชกไปที่เมืองกรุงมา 7 ครั้งชนะน็อกคู่ชก 4 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 3 มากที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับผมเชื่อว่าทางด้านของชาลีห้างทองเมนด้าน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับเนื่องจากว่ายังไม่เคยแพ้น็อกให้ใครมาก่อนนั่นเองนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็มีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าทางด้านของฝ่ายแดงนั้นชกเวทพิกัดต่ำกว่านะครับนะก็คือชกครั้งล่าสุดนี่ น้ำหนัก117ปอนด์นะครับนะส่วนทางด้านของชาลีจะชกอยู่ประมาณ122 123ปอนด์ตลอดทางด้านฝ่ายแดงเคยมาชกเวทีช่อง7แล้วส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยังไม่เคยมาชกนะครับนะก็ดูว่าคงจะคู่ขี้สูสีกันนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงก็มวยคนจัดส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มวยในเครือคนจัดนะครับถือว่าเป็นมวยในเครือเช่นกันก็คงจะสู้กันสนุกไปมาครับนะแต่เมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วผมยังเห็นว่าทางด้านของชาลีห้างทองไม่ได้ฝ่ายน้ำเงินครับน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในนัดนี้มากกว่านะก็ให้สัดส่วนทางด้านของชาลีห้างทองเมด้าจะเป็นผู้ชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของชาลีห้างทองเมด้านะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงหยกคีรีเทียนมวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพรพรหมฟ้าจากมวยที่นี้ก็ชกกันพิกัด116ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดง หยกคีรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องหน้ารุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในส่วนมากจะชกตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกมากกว่าเดินมวยนะครับสำหรับทางด้านของหยกคีรีแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายทิพได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะออกวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะประกบในกดแขนและแขนแต่ด้วยรู้สึกในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนือขวางหน้าแล้วคอตีนี่ดูว่าจะช้ากว่าทางด้านของคู่ชกนะครับนะเป็นมวยที่ต้องขึ้นคอถ้าไม่ขึ้นคอจะตีเข่าไม่ได้ด้วยนะครับนะเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะมีหมัดมีศอกออกส่วนส่วนอันตรายเน็บเดินสมองมวยดีหัวจุก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของ หยกคีรีก็ปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 163 นะครับจากจังหวัดสุรินทร์ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 30 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองนั้น 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 ยกที่ 4 แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะผมเชื่อว่านัดนี้ทางด้านหยกคีรีก็คงจะเอาชนะน็อกทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยากด้วยนะครับเพราะไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนในการชกมาแล้วถึง 30 ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพรพรหมช.ห้าพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับมวยคนนี้คนละทางกันนะครับนะทางด้านพรพรหมก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็จะสูงยาวได้เปรียบเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือก็เพื่อครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีนอกมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยก็ถือว่าครบเครื่องนะชกวงนอกนี่คู่ขี้สูสีเลยนะแต่ว่าวงในนี่ผมดูว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยเพราะว่าเป็นมวยที่มีทั้งนอกมีทั้งในมีเข่าในด้วยนะครับมีความในสั้นแทงนี่จะดีกว่า ก็อาวุธหลักๆนี่ก็แข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าจะจ้านหนักแรงครับแข้งขวาหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับนะประกอบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเด่นนั่งสู้เข่าในนี่จะทำได้ดีกว่าแล้วคอตีเหนียวมากครับนะคู่ชกนี่จะขึ้นคอยากเลยนะเพราะว่าถ้ากดคอคู่ชกได้นี่คอหายได้ตลอดแล้วก็เป็นมวยที่ไม่ลองเอวด้วยนะเหลี่ยมในนี่หักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีมีขวางในยัดไส้ดันแทงแรงลึกเลยหมัดศอกออกสวนสู้อันตรายด้วยตัวสมองมวยดีตัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของพรพรหมชาพยัคฆ์ในปัจจุบันอายุ 18 ปีสูง 171 เซนติเมตรก็ถือว่าสูงกันพอสมควรนะจากศรีสะเกษครับ ก็ชกเวทพิกัดน้ำหนักประจำนี่จะชกอยู่ประมาณนี้แหละครับนะ115 116 มวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้นี่ผมได้ไปดูการชกของทางด้านหยกคีรีเวลาพบกับทางด้านของมวยซ้ายพบว่าทางด้านของคีรีนี่ พบกับมวยซ้ายมา5ครั้งนะ เจอกับมวยซ้ายมา5ครั้งใน30ครั้งนี่ก็แพ้คะแนนฉลามขาวนายุเอทัศลาแล้วก็แพ้อัตชัยโรงกีฬา ลำปางนี่2ครั้งเลยแล้วก็ชนะ1ครั้งด้วยแล้วก็แพ้คะแนนวันชัยน้อย ระเบียงซีฟู้ดด้วยนะครับก็พอที่จะอนุมานได้ว่าทางด้านของหยกคีรีเดียนมวยไทยเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะครับณวันนี้มาเจอทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งเป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าแล้วก็มีเขาเรียกว่า มีเหลี่ยมในนะเหลี่ยมในที่เหนือกว่าซึ่งทางด้านของฝ่ายแดงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยไม่ชอบเข่าในเป็นมวยที่หลังพิงเชือกออกอาวุธตลอดนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงผมดูว่า สู้กันไปสู้กันมาต้นๆนี่แดงออกนำก่อนได้เพราะว่าฝีมือมวยวงนอกดีนะครับนะแต่ว่าปลายๆผมดูว่าทางด้านของพรพรหมชอพยัคฆ์ครับน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะให้สัดส่วนที่ทางด้านของพรพรหมชอพยัคฆ์จะชนะในนี้อยู่ที่ 60% ที่ตัวเล่นนักขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของพรพรหมชอ5พยัคฆ์นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของแปดแสนและพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด140ปอนด์กับทางด้านของยอดอีทีปตททองทวีนะครับ สำหรับทางด้านของแปดแสนเล็กนี่ก็เป็นมวยขวางครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยัน5ยกเตะขาจอยางคว้างกระจกต่อยหมัดฟันศอกล้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ออกได้ดีนะหมัดศอกออกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกออกว่องไวเตะขานี่เตะขาเตะต้นขาอะไรนี่ถือว่าเจ็บจริงนะเป็นมวยที่เตะเจ็บเตะหนักอ่ะเดินมวยดุดันเขียนอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของเจ้าก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวช้านะครับนะแต่งตัวช้ากว่ามีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะครับนะก็ดูว่าวงในจะเป็นรองวงนอกนี่ได้ลูกหนักลูกแรงแล้วก็ได้ลูกขยันได้ลุ้นก่อนนะครับได้ลุ้นกินเต็มก่อนนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยชกล่าสุดดี16พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับนะก็ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วประมาณสัก30กว่าครั้งชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง5ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่2ยกที่3มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง1ครั้งในยกที่3นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดอีทีปตททองทวีนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็ถือว่าอาวุธมวยนี่จะเยอะขึ้นนะครับนะอาวุธมวยนี่จะเยอะขึ้นแล้วก็หลากหลายมากขึ้นต่อยได้ทั้งนอกทั้งในเมื่อก่อนนี่เข่าในล้วนๆและเดินชนอย่างเดียวเลยแต่ว่าช่วงหลังนี่ตัวนักมวยก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีมาต่อยแม่นศอกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะออกอาวุธว่องไวนะดูว่าจะไวกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับเหลี่ยมในหักล้มเตะทิ้งเก่งกว่านะครับประกอบในกดแขนไล่แขนแต่ด้วยนักสู้กันก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวเลยวงในนี่เหนือกว่าเห็นชัดเจนนะขวางในจะใส่ดันแทงแรงลึกแต่ว่า คงจะทำอะไรคู่ชกลำบากเพราะว่าคู่ชกนี่แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ท่าทรหดดีด้วยนะครับนะก็มีหมัดมีศอกออกส่วนตราครับนิ้วสมองมาดีหัวจิตใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของยอดอีทีปตททองทวีก็อายุ 23 ปี สูง 170 เซนติเมตร 70 เซนติเมตรจาก101นะครับชกเวทีมวยชกเวทประจำอยู่ที่ 138 ถึง 142 ปอนด์มาโดยตลอดชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 50 กว่าครั้งแล้วนะครับนะเคยชนะน็อกคู่ชก 4 ครั้งในยกที่ 4 มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 7 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 มากที่สุดเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ทางด้านของยอดอีทีนี่ก็คงจะได้ลุ้นได้เชียร์วัดแพ้ชนะกันในยกที่ 4 นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเมื่อพิจารณาแล้วก็เห็นว่าทางด้านต้นๆนะครับนะต้นๆทางด้าน8แสนและพีเคแสนชัยน่าจะออกนำก่อนเพราะว่าเป็นประเภทลำหนักนะแต่ตัดล่างสลับต่อย อุตลุดนะขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมดูว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะชอบน้ำเงินก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับนะร้อยผ่านไป2ยกก่อนนะครับนะถ้ายังไม่หล่นไม่หลับก็ให้เข้าไปที่ทางด้านของยอดอีทีปตททองทวีนะครับนะเข้าในเหนือกว่าการยืนระยะปลายๆดีกว่านะครับนะพิจารณาแล้วก็ให้ทางด้านของยอดอีทีปตททองทวีมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนที่ 60% ชี้ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของยอดอีทีปตททองทวีนะครับ คู่ที่ 4 ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุภพกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนักรบแฟร์แท็กมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด 135 ปอนด์สำหรับทางด้านของเหนือธรณีก็คงจะรู้จักกันดีครับไอแบทแมนนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกจะทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในด้วยแล้วก็ฝีมือมวยวงนอกเหนือกว่าทางด้านของคู่ชกด้วยนะครับนะดูว่าน่าจะมีออกนำก่อนนะครับนะแล้วก็ทางด้านของเหนือธรณีนั้นถ้าชนะนัดนี้นี่จะได้รับเสื้อสามารถด้วยนะครับก็ถือว่าน่าจะมาเต็มที่เต็มถังแน่นอนนะครับนะเพราะว่า หลังจากที่แพ้น็อกให้กับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อยในยกที่3นะครับวันนั้นไหลหลุดก็ ผมอยู่ในเวทีด้วยนะครับนะจำได้เลยผมอยู่ในเวทีด้วยก็ไหลหลุดก็แพ้น็อกไปหลังจากนั้นนี่ชกอีก6ครั้งที่ช่อง7ก็ชนะมาโดยตลอดนะครับนะถ้าชนะในนัดนี้ก็จะเป็นการชนะติดต่อกัน7ครั้งก็จะได้รับเสื้อสามารถด้วยเชื่อว่าน่าจะมาอย่างเต็มที่เลยนะครับนะเตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของเหนือธรณีก็อายุ 23 ปีสูง 173 เซนติเมตรนะครับนะจากอุบลนะครับนะหลังจากที่ ชนะมา 6 ไฟต์นัดนี้ก็ดูว่าน่าจะมีลุ้นในเสื้อสามารถด้วยนะครับนะชกเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 50 ครั้งนะครับนะเคยชนะน็อกคู่ชก 7 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 2 มากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเป็นมวยที่หมัดศอกดีแล้วก็เคยแพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 3 มากที่สุดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนักรบแฟร์เท็กซ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยเดินหน้าท้าชนเข้าในบู๊สู้ดุดันยัน 5 ยกรับวุฒิของคู่ชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะครับนะทั้งนอกทั้งในนี่หนักทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกนี่หนักแรงหมดเลยเพราะว่าช่วงหลังนี่ อยู่ค่ายดีนะครับนะอยู่ค่ายดีตัวนักมวยนี่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยนะครับก็แข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ก็ดูว่าจะช้ากว่าเล็กน้อยนะครับนะดูว่าเหลี่ยมตัววงนอกนี่จะเป็นรองทางด้านของชกด้วยแต่ว่าวงในนี่น่าจะดีกว่านะครับนะวงในนี่ปล้ำรัดปตีกดแขนและแขนแต่ด้วยสู้ในก็ถือว่าทำได้ดีเป็นมวยเข่าที่หักล้มเททิ้งก็ถือว่าแข็งใช้ได้เลย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนักรบแฟร์เท็กซ์ก็ปัจจุบันอายุ 23 ปีใกล้เคียงกันนะครับในอายุเท่ากันสูงกว่าเล็กน้อยนะครับนะ174 จากสุรินทร์เวทที่ชกประจำก็อยู่เนี่ยครับ135 136สำหรับทางด้านฝ่ายแดงเวทชกประจำเวทเดียวเลยนะเป็นมวยที่ชกเวทเดียวก็คือ135 ปอนด์มาโดยตลอดดังนั้นในเรื่องของพิกัดน้ำหนักคู่นี้นี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับนะทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก40 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 5 ครั้งในยกที่ 2 ยกที่ 3 มากที่สุดนะครับ แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก 5 ครั้งเช่นกันนะครับนะ สำหรับมวยคู่นี้ก็คงจะต้องมองไปที่ทางด้านของเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขเพราะว่าฝีมือมวยวงนอกเหนือกว่ายังไงขึ้นไปก็ออกนำก่อนแรงจูงใจสูงมากครับชนะในจะได้เสื้อสามารถช่อง7ซึ่งเป็นเรื่องยากครับนะถ้าเกิดว่าแพ้ในไฟที่ 7 แล้วนี่จะต้องไปไล่กันใหม่นะครับตั้งต้นกันใหม่นับครั้งที่ 1 กันใหม่ชนะเป็นครั้งที่ 1 กันใหม่ที่ช่อง 7 ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับนะก็เลยเชื่อว่าทางด้านของเหนือธรณีน่าจะเตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับนะพิจารณาแล้วก็ ให้ทางด้านของเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ที่ตัวเลขในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับก็อย่าลืมนะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็มวยหูเดือนละ 1,000 บาทรายเสียงเดือนละ 400 บาทนะครับนะสมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 นะครับเมื่อเป็นสมาชิกแล้วก็การันตีว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีจาก ผมแล้วก็ทีมงานนะครับนะขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ